หัวเราะเซวาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องโกนเอาร้องให้ดังออกมา
เอานะครับระหว่างรอกันนะฮะน้องๆบอกว่าอย่าเพิ่งมาคุยได้ไหมแต่ว่าเราจะมาเริ่มเกมแรกแล้วกันเกมแรก ในระหว่างนี้คือต้องบอกว่าเกมของเราเนี่ยมันไม่ยากแล้วก็จะให้น้องๆเนี่ยออกมาเล่นทีละกลุ่มทีละทีมนั่นเองนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะมีตัวกระดาษให้ดูเดี๋ยวผมจะมีกระดาษให้ดูนะซึ่งเป็นกระดาษอันนี้กติกาฟังง่ายๆเลยทุกคนกระดาษของเราเนี่ยจะมีเป็นกระดาษแบบนี้กระดาษหนังสือพิมพ์หนึ่งแผ่นแต่กติกาของเราก็คือว่าจะให้น้องๆเนี่ยขึ้นไปยืนบนกระดาษหนังสือพิมพ์แต่ทุกการพับให้มันเล็กลงหนึ่งครั้งแบบนี้จะได้เพิ่มสิบคะแนนสมมติว่าพับหนึ่งครั้งได้สิบคะแนนพับสองครั้งได้ยี่สิบคะแนนพับสามครั้งได้สามสิบคะแนนให้น้องเลือกเลยว่าจะพับกี่ทบและพับอย่างไรแล้วถ้าเกิดเราเลือกได้ปุ๊บก็ออกมายืนพอออกมายืนปุ๊บเนี่ยต้องให้ทั้งสองคนยืนอยู่บนกระดาษนี้ได้ภายในสิบวินาที
สองคนละ
สองคนจะขี่คอกันก็ได้จะอุ้มกันก็ได้ภายในสิบวินาทีถ้าเกิดยืนได้สมมติว่าแผ่นเท่านี้นะแล้วเราขึ้นมายืนได้ปุ๊บเนี้ยสิบวินาทีเราได้ไปสามสิบคะแนน
โอ้
โอเคนะกา
เข้าใจค่ะ
ตอนนี้เจนิสแล้วก็ปันบอกว่าอย่าเพิ่งยุ่งกับหนูเหมือนเดิมค่ะ <laughs> เอ้าระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวให้น้องๆไปลองคิดกันดูแล้วกันว่าอยากจะพับกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยกี่รอบเอาล่ะเริ่มต้นจากทีมฝั่งไหนก่อนดี
ฝั่งนี้ค่ะนู้นค่ะ
ได้หมด
มีเริ่มเริ่มมีการชี้ละเพื่อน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 บอกว่าให้ไปฝั่งของปันและเจนิส
ไปยิงฉุบไปยิงฉุบ
อ่ะป่ายิงฉุบมาป่ายิงฉุบกัน
เราสามัคคีไหมพี่เนย
ได้เอาตรง
ตรงกลาง
เนยและพี่วินบอกว่าเราจะมาร่วมแกงกันนะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคงั้นป่ายิงฉุบพร้อมกันส่งตัวแทนมาทีมละหนึ่งคนเป่าตรงนี้เลย
หนึ่งสอง
เป่า
เย้
แพ้ไปก่อนนะแพ้ไปก่อนเป่ายิงฉุบ
อ่า
ซ้ายซ้าย
ผู้ชนะเป็นคนเริ่มก่อนนะครับ
เฮ้ยก็จะได้
ใครเริ่มก่อน
คู่แรกคู่หนูเอง
โอเคคู่ของเชอปางแล้วก็มิวสิกนะครับอ่ะเชอปางมีกระดาษแบบนี้เชอปางอยากพับกี่ทบ
สี่สี่
สี่เลยเหรอ
พี่
รอดปะวะ
อันนี้คือหนึ่งทบ
เมื่อกี้คุยกับพี่เชอร์พี่เชอร์บอกสามแต่พอถึงเวลาเขาถามพี่เชอร์บอกสี่
สองทบ สามทบ
สามก็พอนะคะ
สี่ทบ
โอ้โห
น่าจะต้องสามแหละ
มันก็มีความเป็นไปได้นะพี่
ก็ได้นะขึ้นขึ้นมาเหยียบคนละครึ่งเท้าอย่างเงี้ย
ความเป็นไปได้
แล้วสิบวิอ่ะ
อ่ะเราสี่สี่ทบ
สี่ทบนะ
สี่
โอเคสี่ทบจะได้เท่านี้นะทุกคนฮะเอามามาลุ้นว่าสี่ทบสองคนจะได้หรือเปล่าเอานะเดี๋ยววางไว้ที่พื้นหุยจริงเหรอ
เฮ้ยเอาได้อย่างนี้นับไหมอ่ะอย่างนี้นับไหมอ่ะ
หุย ได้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 โอเคแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวนับให้
ไม่น่ารอด
ได้ไหมได้ไหมได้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 
พี่เนยกับพี่พี่เชอร์หรือว่าเราจะต่อตัว
ต่อตัวเลยเหรอ
เฮ้ยคือขี่หลังไง
จริงเหรอ
หนูว่าพี่ต้องขี่หนู
เฮ้ยพี่ขี่ได้ขี่ได้นี่ไงพี่อย่างนี้แล้วก็อย่างขี่
หนูยังไม่อยากให้เขาเห็น
จะล้มไหมอ่ะจะล้มไหมอ่ะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนะ
มามา
เหยียบ เท้ากันไหมเหยียบเท้ากันไหม
เหยียบเท้าได้ทำอะไรก็ได้
อ่ะเหยียบเท้าเหยียบเท้าไงวะ
เอาไงดีเอาไงดี
อย่างนี้นับไหมอะ
ไม่ได้อย่างนี้มันเกินออกมาไม่ได้ เราขย่ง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 เอาเอาเท้าแบบจิกลงไป
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะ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 
ถ้าเกิดพร้อมแล้วบอกนะจะนับให้
เปลี่ยนเป็นสามเถอะ
ไม่น่ารอด
โอเค
เอาสามนะฮะ
อาร์คเลียว
พร้อมนะ
อ่ะอ่ะ
โอเคหนึ่งสองสามมานับสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเย้รับไป สามสิบ คะแนนนะขอบคุณครับเอาไปทำต่อไปทำต่อไปทำต่อ เมื่อกี้คู่ต่อมาใคร โอเคมามาเลยคู่คู่ของเนยแล้วก็มินมินนะฮะมากี่ทบดีเฮ้ยเราอย่าไปยอมเขาไม่เอาสามเรา เอ๊ะยังไงดีสามครึ่งสามครึ่งต้องพับยังไงสามอันอย่างนี้คือสามสามครึ่งพับแบบนี้แล้วกันนะ
เฮ้ยไม่ได้
เออ
ในสองเท้า
คิดกติกาใหม่ก็ได้อะยอมให้อ่ะสามครึ่ง
ใครอะ
หรือจะเอาสี่
สามจุดเจ็ดห้า
สามจุดเจ็ด
ลองไหมคะลองลอง
โอเคอ่ะสามครึ่ง
อุ้ยต้องเท้าเดียว
อุ้ยต้องเท้าอย่างนี้หรอ
วันนี้ถ้าเกิดใครเท้าใหญ่คือผิดเลยอะเนอะ
ดีเลย
อุ๊ย
เกิดมาเท้าแคระ
ปันเท้า size size อะไรสี่สิบ
คิดว่าได้นะ
ใกล้เคียงถ้าขอลอง
ลอง
โอ้โห
ถ้าขอลองขี่หลังได้ไหมคะ
ได้แต่เสี่ยวน้องตกน้องก็ตกไหม
ตกน้องก็เจ็บค่ะ
อ่ะลองดูลองดูลองดู
เลี้ยงลูกแบบอเมริกัน
สองอุ๊ยได้
เฮ้ย
อ่ะนับเลยสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง รีบกลับมาทำรีบกลับมาทำได้ไปได้ไป สามสิบห้าคะแนนถูกไหมโอเคมาถึงฝั่งของเจนนิสแล้วก็ปันละ
เอากี่ทบ
เมื่อกี้เราได้เห็นเพื่อนๆสองทีมเขาเล่นไปแล้วเราเอากี่ทบดี
ไม่น่ารอดไหม
สี่ไหม
ลองดู
เมื่อกี้สามสิบ สามสิบห้าเราต้องสี่สิบเลย
ครับ
เราอย่าไปยอม
เท้าก็เกินแล้วป่ะสี่ทบอะ
เอา งั้นให้เท้าเจนนิสลงก่อน แล้วเหยียบบนเท้าเจนนิสนี่คือสี่ทบ
เราเกินได้เหรออย่างเงี้ยอย่างนี้ได้เหรอ
ได้อย่างนั้นได้ แต่แบบก็เขย่งขึ้นมาหน่อย
ยังไงดีอะแล้วเราจะไปยังไง
อ่า
ไม่ไม่เองมันคนละครึ่งไหม
นี่เหรอ
ก็ได้นะ
ยังไงดีวะ
เราเรากอดกันไว้ได้ไหมไหวไหม
ยากอะ
หรือว่า
นี่นี่นี่เมื่อกี้ที่พี่ลองทำพี่ทำแบบนี้ แล้วเหยียบเท้าตัวเอง
อุ้มง่ายกว่า
อุ้มเลยเหรอ
เออแล้วเราไปยังไงอะ
อุ้มเลยเหรอ
เดี๋ยวนะไม่ได้อะ
ได้ได้ลองขึ้นมาก่อนหนึ่ง
ไปกวนเขาได้ไหม
สาม
เกี่ยวกับกระโปรงติดอะ
ได้
อ่ะได้
เราเป็นทีม western
สาม
มา
ยังไม่ได้เลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสอง
เอามาพร้อมมาสิบเก้าโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้ให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง
สามครึ่งไหม
ให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง
สาม
เฮ้ยมัน
อยากได้เหรอ
มันทำได้นะ
ลองดูลองดู
ลองดูอย่างเงี้ยดูนะเฮ้ยแต่มันทำได้นะจริงๆอย่างเงี้ยเห็นไหมคนละครึ่งเนี่ย
อ๋ออ๋อ
เห็นไหมอย่างเงี้ย
อ๋อ
โครงการคนละครึ่ง
ช่วยเขาอ่ะ
คาดหวังไง
หนึ่ง
สองสามมาสิบเก้าแปด
สามครึ่งสามครึ่ง สามครึ่งไง
โอเคสามครึ่งมาพับให้สามครึ่งเอาแบบนี้สามครึ่ง อ่ะสามครึ่งมา
โอเค
รอบสุดท้ายนะถ้าเกิดล้มคือไม่ได้คะแนนเลยนะ
เอ้ยตั้งหลายรอบ
หนึ่งสองสาม
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่
ชิว
สามสองหนึ่ง เอาสามสิบห้าคะแนน เอาซึ่งเหมือนเดิมนะครับว่าตอนจบเดี๋ยวเราจะมีการรวมคะแนนกันด้วย เอาล่ะทุกคนตอนนี้เหลือกันสามนาทีสุดท้าย มาต้องเร่งมือกันแล้วแหละสำหรับด่านแรกนะครับอย่าลืมนะฮะด่านแรกของเรานะครับสปอนเซอร์จาก เค เอฟ ซี นั่นเอง
ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้แต่ที่ว่ามันจะมีปันดีตอนนี้ฉันไม่ต้องการไปแล้วนะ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 ปีโป้ ที่มาสร้างเรื่องมันไปจะมาเบลอไปจ้าเยอะมาระวัง